สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 395 นะคะ EP ที่ 395 นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 58 รายการค่ะ 58 รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 34 นะคะ องค์ละ 300 บาทค่ะ และรายการที่ 35 ถึงรายการที่ 58 นะคะ องค์ละ 400 บาทนะคะ EP นี้ EP ที่ 395 นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ 4 ค่ะ เดือนมิถุนายน ปี 2568 นะคะ มี 58 รายการนะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 34 300 บาท รายการที่ 35 ถึงรายการที่ 58 400 บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0814939166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง 1 รายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง 2 องค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่ 1 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 1 ด้านหลัง รายการที่ 1 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 รูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ด้านหน้า รายการที่ 2 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 2 ด้านหลังนะคะ ปี 2518 รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะ ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกเช่นกันค่ะ รายการที่ 3 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 3 ด้านหลังนะคะ รายการที่ 3 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่ 4 เหรียญหลวงพ่อพรหมปี 2517 ค่ะ รายการที่ 4 ด้านหน้า รายการที่ 4 ด้านหลังวัดช่องแคค่ะ รายการที่ 4 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 4 นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหม ต่อไปนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ รายการที่ 5 ด้านหน้า รายการที่ 5 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 5 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 5 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลค่ะ รายการที่ 5 ต่อไปนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่ 6 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 6 ด้านหลัง รายการที่ 6 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 6 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 7 รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ รายการที่ 7 ด้านหน้า รายการที่ 7 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 7 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ ปี 2516 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 8 รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 8 ด้านหน้า รายการที่ 8 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 8 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 8 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 9 ด้านหน้า รายการที่ 9 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 9 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 9 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ ด้านหน้า รายการที่ 10 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 10 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 10 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่น ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นเหรียญแม่บุญเรือนค่ะ 11 ด้านหน้า 11 ด้านหลัง 11 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 11 นะคะ เหรียญแม่บุญเรือนค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 นะคะ เป็นเหรียญพระโพธิสัตว์ค่ะ 12 ด้านหน้า 12 ด้านหลังค่ะ 12 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญพระโพธิสัตว์ค่ะ รายการที่ 13 13 ด้านหน้าค่ะ 13 ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ 13 ปี 2535 ค่ะ 13 ด้านข้าง 13 นะคะ 13 ด้านข้าง ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ 14 ด้านหน้าค่ะ 14 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 14 เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ 14 ด้านหลังค่ะ 14 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ 15 นะคะ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษค่ะ ด้านหน้า 15ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่15นะคะเหรียญ25ศตวรรษค่ะรายการที่15ต่อไปนะคะรายการที่16ค่ะ16นะคะเป็นเหรียญร9ค่ะ16ด้านหน้า16ด้านหลังค่ะ16ด้านข้างรายการนี้รายการที่16นะคะเหรียญร9ค่ะ รายการนี้รายการที่16ค่ะต่อไปนะคะรายการที่17 17เหรียญพ่อเงินค่ะ17ด้านหน้า17ด้านหลังค่ะปี2515นะคะรายการนี้รายการที่17 17ด้านข้าง ต่อไปนะคะรายการที่18 18เหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญค่ะรายการที่18ด้านหน้าค่ะ18ด้านหลัง18ด้านข้างรายการนี้รายการที่18นะคะต่อไปนะคะรายการที่19ค่ะ19เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ19ด้านหน้าปี2518ค่ะ19ด้านหลังค่ะ19ด้านข้างรายการนี้รายการที่19นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะด้านหน้า20ด้านหลังปี12 20ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่20นะคะต่อไปรายการที่21ค่ะ21เหรียญหลวงปู่โตค่ะ21ด้านหน้า21ด้านหลัง21ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่21นะคะเหรียญหลวงปู่โตต่อไปรายการที่22ค่ะเหรียญหลวงพ่อแดง22ด้านหน้า22ด้านหลังค่ะ22ด้านข้างรายการนี้รายการที่22นะคะต่อไปรายการที่23ค่ะเป็นแหวนนะคะ23นะคะแหวนค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่24 24แหวนนะคะ รายการนี้รายการที่24ค่ะ24นะคะเป็นแหวนหลวงปู่ดูนะคะวัดสแกค่ะรายการที่24นะคะ24นะคะแหวนหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่25ค่ะ25แหวนไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ25นะคะ รายการนี้รายการที่25ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่26ค่ะ26ด้านหน้า26ด้านหลังหลวงพ่อเต้รายการที่26ปี2520 26ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่26นะคะ ต่อไปรายการที่27ค่ะ27พระอาจารย์เลขค่ะ27ด้านหน้า27ด้านหลังค่ะ27ด้านข้างรายการนี้รายการที่27นะคะต่อไปรายการที่28ค่ะเป็นเหรียญพระพรหมค่ะ28ด้านหน้า28ด้านหลังค่ะ28ด้านข้างรายการนี้รายการที่28นะคะต่อไปรายการที่29ค่ะ29 25ศตวรรษค่ะ29ด้านหน้า29ด้านหลังค่ะ29ด้านข้างรายการนี้รายการที่29นะคะต่อไปรายการที่30 30เหรียญพ่อฉุยค่ะรายการที่30ด้านหน้า30ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่30นะคะต่อไปรายการที่31 31ด้านหน้าค่ะเหรียญวันพุธรายการที่31ด้านหน้าค่ะ31ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่32ค่ะ32ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพระครูวิมลปรีชานะคะ รายการที่32นะคะด้านนี้ รายการที่32นะคะรายการนี้นะคะ32ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่33 33นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะรายการที่33ด้านหน้า33ด้านหลังค่ะปี2516รายการที่33นะคะต่อไปรายการที่34ค่ะ34ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะรายการที่34 34ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่34นะคะรายการที่1ถึงรายการที่34นะคะองค์ละ300บาทค่ะต่อไปนะคะรายการที่35ถึงรายการที่58องค์ละ400บาทนะคะรายการที่35นะคะพระนางกวักนะคะด้านหน้าค่ะ รายการที่35ด้านหน้า35ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่35นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่36เป็นพระกิ่งค่ะรายการที่36พร้อมกล่องนะคะ พระกิ่งนะคะ รายการที่36 400 บาทค่ะ36ด้านหน้า36ด้านหลังค่ะ36ด้านข้างรายการนี้รายการที่36นะคะ รายการนี้รายการที่36นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่37ค่ะ37พระกิ่งเช่นกันค่ะรายการที่37นะคะด้านหน้าค่ะ37ด้านหน้านะคะ37ด้านหลังค่ะ37ด้านข้างรายการนี้รายการที่37นะคะ400 บาทนะคะรายการที่37ต่อไปนะคะรายการที่38ค่ะ38ด้านหน้าค่ะ รายการที่38พระปิดตานะคะ มี6นะคะรายการที่38ฉลองพัดยศนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ38ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่38นะคะต่อไปรายการที่39ค่ะ39นะคะด้านหน้าค่ะพระศรีอาลีเมตไตรนะคะรายการด้านหน้า รายการนี้รายการที่39นะคะ39ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนว่าพระพุทธกรุงศรีนะคะรายการที่39 39ด้านข้าง ต่อไปนะคะรายการที่40ค่ะ40หลวงพ่อสุขอินทโชโตค่ะ40ด้านหน้า40ด้านหลังวัดโพไซทอง40ด้านข้างค่ะ400 บาทรายการที่40ต่อไปรายการที่41นะคะด้านหน้าค่ะเหรียญหลวงพ่อคงค่ะรายการที่41ด้านหน้า41ด้านหลังค่ะ41ด้านข้างรายการนี้รายการที่41นะคะต่อไปรายการที่42ค่ะ42นะคะหลวงพ่อทองอยู่ค่ะรายการที่42หลวงพ่อทองอยู่นะคะด้านหน้า42ด้านหลังค่ะ42ด้านข้างรายการนี้รายการที่42นะคะ400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่43หลวงปู่ทวดค่ะ43หลวงปู่ทวดด้านหน้า43ด้านหลัง43ด้านข้างนะคะรายการนี้รายการที่43 400 บาทต่อไปนะคะรายการที่44 44เหรียญไม่ทราบที่ค่ะด้านหน้า44ด้านหลังค่ะ44ด้านข้างรายการนี้รายการที่44นะคะต่อไปรายการที่45ค่ะ45ด้านหน้าค่ะ45ด้านหลัง45ด้านข้างรายการนี้รายการที่45นะคะต่อไปรายการที่46 46 เหรียญพ่อคูณค่ะ 46 ด้านหน้า 46 ด้านหลัง ปี 2519 46 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 46 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 47 47 ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่ออุปชาต่ายนะคะ รายการที่ 45 47 นะคะ พูดผิดค่ะ รายการที่ 47 นะคะ รายการนี้ รายการที่ 47 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 48 ค่ะ 48 ด้านหน้า 48 ด้านหลังค่ะ 48 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 48 นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 48 ต่อไปรายการที่ 49 ค่ะ 49 ชินราชค่ะ ด้านหน้า 49 ด้านหลัง 49 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 49 นะคะ ชินราชค่ะ ต่อไปรายการที่ 50 50 ด้านหน้าค่ะ 50 หลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 50 50 ด้านหลัง 50 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 50 นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ 400 บาท ต่อไปรายการที่ 51 นะคะ 51 ด้านหน้าค่ะ เป็นจตุคามรามเทพนะคะ ด้านหน้า 51 ด้านหลังค่ะ 51 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 51 นะคะ ต่อไปรายการที่ 52 52 ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ผ่านรายการที่ 52 52 ด้านหลังนะคะ 52 ด้านข้าง 400 บาท รายการที่ 52 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 53 53 นะคะ พระธาตุพนมนะคะ ด้านหน้าค่ะ 53 ด้านหลังค่ะ 53 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 53 นะคะ ต่อไปรายการที่ 54 54 หลวงพ่อฟั่นอาจาโรค่ะ รายการที่ 54 ด้านหน้า หลวงพ่อฟั่นอาจาโรนะคะ 54 ด้านหลังค่ะ 54 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 54 นะคะ ต่อไปรายการที่ 55 ค่ะ 55 ด้านหน้า 55 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 55 นะคะ ด้านหลังเขียนไพลีพินาศนะคะไพลีพินาศนะคะ ปี 2558 นะคะ ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 55 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 56 ค่ะ 56 ด้านหน้าเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ 56 56 ด้านหลังค่ะ 56 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 56 นะคะ 400 บาทปี 19 ต่อไปนะคะ รายการที่ 57 ค่ะ 57 นะคะ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์ค่ะ รายการที่ 57 ด้านหน้า 57 ด้านหลังค่ะ ปี 13 57 ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่ 58 รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะ รายการที่ 58 ด้านหน้าค่ะ ชินราชรายการที่ 58 400 บาทค่ะ รายการที่ 58 นะคะ 58 ด้านหลังค่ะ 58 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 58 นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ 58 รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0814939166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ